สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมษตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับว่าความรักของชาวราศีเมษจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับก็เริ่มดูดวงความรักของชาวราศีเมษในเดือนพฤศจิกายนดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่าสามดาบนะครับหรือว่า Three of Swords จะเห็นภาพของหัวใจของชาวราศีเมษหรือหัวใจของคนคนหนึ่งอ่ะที่ถูกดาบหลายเล่มปักอยู่เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีเมษหลายท่านว่าคุณอาจจะถูกทำร้ายจิตใจอยู่บ่อยครั้ง หรือคุณอาจจะบอกเขาว่าฉากเดิมๆหนังเรื่องเดิมๆนะครับที่มันซ้ำๆที่เหมือนกับหัวใจของเราเนี่ยไม่เหลือที่ว่างให้เขาทำร้ายอีกแล้วหัวใจของของเราเนี่ยเหมือนกับเจ็บจนพอจนเหมือนกับเราเจ็บปวดมากตอนนี้เราเสียใจมากกับการที่ถูกทำร้ายซ้ำๆเพราะฉะนั้นใครหลายคนอาจจะผ่านเรื่องราวความรักมาเยอะ อาจจะมีปัญหาเรื่องความรักมาเยอะอาจจะเจ็บปวดเสียใจถูกทำร้ายจิตใจอยู่บ่อยครั้ง ที่หัวใจของคุณเนี่ยอาจจะเหมือนกับไม่เหลือที่ว่างให้เขาทำร้ายอีกแล้วไม่เหลือที่ว่างให้อีกสักกี่แผลแล้วเพราะปัญหาที่เราไปรับรู้มาเนี่ย ไพ่เดอะมูน อาจจะไปรับรู้ความจริงบางอย่างเข้าหรือไปรู้ความลับที่เขาปิดบังเรามาตลอดเพราะฉะนั้นสามดาบกับเดอะมูนใบนี้บอกว่าเราอาจจะไปรู้ว่าเขาอาจจะมีคนอื่นเราอาจจะไปรู้ว่าเขาคบซ้อนเราอาจจะไปรับรู้ว่าเขานอกใจเราเพราะฉะนั้นเดอะมูนใบนี้บอกว่าเหมือนกับเราไปค้นหาคำตอบแล้วเหมือนกับเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยเขาไม่เลิกทำร้ายจิตใจเราสักทีหนึ่งเมื่อไหร่จะหยุดทำร้ายกันเมื่อไหร่จะเลิกทำร้ายกันเมื่อไหร่จะเหมือนกับรักกันสักทีหนึ่งเมื่อไหร่จะเห็นคุณค่าเห็นจิตใจที่เราบอบช้ำเนี่ย เพราะฉะนั้นสามดาบกับเดอะมูนใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยคุณตอนนี้คุณคงรู้สึกเสียใจแหละอาจจะไปรับรู้ความจริงบางอย่างเข้าหรืออาจจะไปถูกอะไรปิดบังหลอกลวงหรืออาจจะทะเลาะกันไม่เข้าใจกันหรืออาจจะเป็นการนอกใจก็ได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลของไพ่สองใบนี้คุณเมษคงอาจจะบอกถามเขาดูเหมือนกับไพ่ของเพลิงเห็นไหมครับผู้หญิงคนนึงที่ถือคบเพลิงแล้วถามเขาดูอยากจะถามเขาเป็นครั้งสุดท้ายอะว่าเนี่ยทำร้ายจิตใจทำร้ายหัวใจกันเนี่ยคุณมีความสุขไหมทำร้ายคนที่รักกันเนี่ยไม่น่าจะทำกันได้ลงคุณอยากจะบอกเขาแบบนี้คนรักกันไม่น่าจะทำกันได้ลงเมื่อไหร่จะเมื่อไหร่จะหยุดทำร้ายกันเมื่อไหร่จะเหมือนกับหยุดทำแบบนี้เมื่อไหร่จะเลิกหลอกลวงเลิกปิดบังเลิกทำร้ายจิตใจกันได้แล้วหรือยังนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ทั้งหมดทั้งมวลของไพ่ชุดนี้ อย่างที่บอกไปคราวที่แล้วผมดูให้เขาอาจจะไปโดนเวรกรรมนะครับเหมือนที่เขาทำร้ายกับคุณไว้เขาถึงกลับมาอีกแต่กลับมาเนี่ยก็อาจจะเป็นไพ่ขึ้นมาว่ากลับมาแบบเดอะมูนนะกลับมาเหมือนกับกลับมาไม่เต็มร้อยกลับมาก็เหมือนกับอาจจะมีอะไรที่มันปิดบังอาจจะมีปัญหากับทางนู้นอาจจะมีปัญหากับคนที่มือที่สามนะครับหรืออาจจะมีปัญหากับคนอื่นอาจจะมีปัญหาชีวิตส่วนตัวก็เลยกลับมาเดอะมูน กลับมาปรึกษากลับมาพึ่งพาเราแต่ตอนที่เราเจ็บปวดตอนที่เราเสียใจตอนที่เรายืนอยู่ตรงนี้ท่ามกลางฝูงหมาป่าท่ามกลางการถูกทำร้ายเนี่ยเขากลับทิ้งเราไว้ท่ามกลางป่าทิ้งเราไว้กลางทางอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นไพ่ทั้งหมดทั้งมวลไพ่สองใบเนี่ยเหมือนกับคุณถูกทิ้งไว้กลางทางอ่ะแต่เขากลับมาเสมอเลยนะเวลามีปัญหากับคนนั้นเนี่ย เขาจะกลับมาหาคุณเสมอเลยนะเวลาเขาเจ็บปวดหรือเขาถูกทำร้ายจิตใจบ้างเขาจะกลับมาเป็นอะไรครับ Knight of Pentacles หรืออัศวินถือเหรียญเขาจะกลับมาเป็นคนที่เหมือนกับเห็นคุณค่ากลับมาทำดีกับเรากลับมาทักทายกลับมาคุยกับเรากลับมาบอกว่าเฮ้ยเขาขอโทษนะกลับมาทำเหมือนกับเขาเห็นคุณค่าเรากลับมาทำสิ่งดีกับเรากลับมาเหมือนกับอยากจะรักษาเราไว้อะแต่ Knight of Pentacles หรืออัศวินถือเหรียญใบนี้ว่าเขาอาจจะกลับมา แต่กลับมาแบบนี้กลับมาเหมือนกับคนที่จะไปอีกเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้จะทิ้งกันไปจะทำร้ายจิตใจกันอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลของไพ่สามใบนี้ชาวราศีเมษหรือคุณเมษเนี่ยคุณอยากจะบอกคนที่คุณรักว่าถ้าเกิดจะจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยลองถามตัวเองดูดีนะว่าคุณจะกลับมาทำแบบเดิมอีกหรือเปล่าฉากเดิมๆหนังเรื่องเดิมๆหนังสือเล่มเก่าๆนะครับเรื่องราวที่ย้ำอีกแล้วว่ามันต้องจบเหมือนเดิมมันต้องเจ็บอีกเหมือนเดิมอ่ะเพราะฉะนั้นสามดาบกันมูลใบนี้บอกว่าคุณอยากจะบอกคนรักของคุณแค่นั้นแหละประเด็นหลักๆเลยอยากจะถามเขาแค่นั้นแหละว่าเนี่ยหัวใจของเราเนี่ยมันไม่เหลือที่ว่างให้เขาอีกสักกี่แผลแล้วนะยังจะกลับมาทำร้ายกันอีกหรือเปล่ามันเจ็บจนพอจนเกินที่จะทนไหวแล้วอะพอแล้วกับการที่ต้องเสียใจพอแล้วการที่ถูกทำร้ายจิตใจพอแล้วที่ต้องมีน้ำตาพอแล้วกับการที่ถูกทิ้งไว้กลางทางพอแล้วกับการที่ไม่มีค่าอะไรอะ แต่เห็นไหมครับ Knight of Pentacles ถือเหรียญไว้ในมือ กลับมาเห็นคุณค่าคุณตอนนาทีสุดท้ายเสมอเลยกลับมาเห็นคุณค่ากลับมารักษาคุณกลับมาอยากจะให้ให้เราอยู่ใกล้ๆเขากลับมาขอโอกาสเราเนี่ยและให้เราทนกับเขาต่อไปนั่นเองเพราะฉะนั้นมันถึงเป็นอย่างนั้นครับ ไพ่ขึ้นมา Nine of Cups หรือไพ่เก้าถ้วย เห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเขามองดูถ้วยหลายๆใบแต่มันก็ถ้วยใบเดิมๆอ่ะเพราะฉะนั้นไพ่เก้าถ้วยใบนี้หรือ Nine of Cups ใบนี้บอกชาวราศีเมษว่าคุณเหมือนกับผู้หญิงคนนี้ นะครับคุณอาจจะเป็นผู้ชายมาดูดวงนี้ก็ได้นะแต่คุณก็จะเหมือนกับผู้หญิงคนนี้แหละเพราะอะไรเหมือนมองดูถ้วยใบเดิมมองดูถ้วยใบเดิมมองดูถ้วยใบเดิมมองดูถ้วยที่เหมือนเหมือนกันเนี่ย ว่าเขาทำอย่างเงี้ยกลับมาทำเดิมๆกลับมาพูดกับเราเหมือนเดิมกลับมาต้องการเราเหมือนเดิมกลับมารักษากลับมาคุยกับเราเหมือนเดิมกลับมาบอกเราเหมือนเดิมและกี่ครั้งแล้วที่เขาทำแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นไพ่เก้าถ้วยใบนี้บอกว่าฉากเดิมๆเรื่องซ้ำๆมันย้ำว่าฉันต้องเจ็บอีกเหมือนเดิมอีกแล้วมันย้ำว่าเราต้องกลับไปรักเขากลับไปแคร์เขากลับไปให้โอกาสเขาเหมือนเดิมอีกแล้วกี่ครั้งแล้วที่เรารักกี่ครั้งแล้วที่เรารอกี่ครั้งแล้วที่เราให้โอกาสเขาเมื่อไหร่จะมีผลไม้บ้างนะเมื่อไหร่จะมีสิ่งดีๆบ้างนะเมื่อไหร่จะดูแลบ้างเรานะบ้างนะเพราะฉะนั้นไพ่เก้าถ้วยใบนี้ว่าคนรักของชาวราศีเมษเนี่ยเขาอาจจะทำร้ายคุณทำร้ายจิตใจคุณไปแต่ทุกครั้งนะครับที่เขาเจอปัญหาเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเจอเหมือนกับเราเจอเนี่ยเขาจะกลับมาขอโอกาสเขาจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณ เขาจะจะกลับมารักษาคุณไว้แต่ไพ่เก้าถ้วยใบนี้ว่าชาวราศีเมษหลายท่านคงอยากจะบอกตัวเองหรืออยากจะแนะนำคุณนะคุณเหมือนคนที่แบบชินชากับความรู้สึกชินชากับสิ่งที่เขาทำอ่ะ เหมือนเขาทำอย่างนี้กับเราจนกลายเป็นเหมือนกับทำร้ายจิตใจเราจนเราเจ็บปวดจนมันเฉยชาไปแล้วกับสิ่งที่เขาทำอย่างเงี้ยบอกว่าจะแก้ไขบอกว่าจะไม่ทำอีกบอกว่าจะจบกับคนนั้นบอกว่าจะเลิกกับคนนั้นบอกว่าจะเคลียร์ปัญหาบอกว่าจะไม่ทำอีกสุดท้ายครับ อัศวินถือดาบ Nine of Swords สุดท้ายไพ่ใบนี้บอกว่าชาวราศีเมษท่านเนี่ยคุณก็เชื่อเขาทุกทีเลยพอเราเชื่อเขาพอเราไว้ใจเขา นะครับพอเราคิดว่าเขารักเราปุ๊บเนี่ยเราก็ให้โอกาสเขาเสมอ เพราะฉะนั้น Nine of Swords หรืออัศวินถือดาบใบนี้ว่าเขาเผลอที่ไรเนี่ยพอเราทำดีกับเขาพอเราเชื่อใจเขาพอเรารักเขาปุ๊บเนี่ย กลายเป็นว่าพอเขาอยู่ได้พอเขาปกติ นะครับพอเขาอยู่กับเราแล้วเขาหายเหนื่อย ตอนมีปัญหาคิดถึงเราตอนเสียใจคิดถึงเราตอนไปเจอเจ็บปวดเหมือนกับที่เราเจ็บตอนโดนเวรกรรมทำร้าย โดนเวรกรรมตามทัน กลับมาคิดถึงเรากลับมาเข้าใจเรา แต่พอหายดี นะครับ พอหายดี พอตัวอยู่ได้ปุ๊บ กลายเป็นอัศวินถือดาบหมายความว่าอะไร หมายความว่าก็หนีเราไปอีก พอหายดี พอหายเจ็บ พอหายปวด พอหายเสียใจ พอมีความสุข ก็ทิ้งเราไปอีก เพราะฉะนั้น Nine of Swords ไปนี่ว่ากี่ครั้งแล้วที่เขากลับมาขอโอกาสคุณ และคุณให้อภัยเขาเสมอเลย เพราะอะไรครับ เพราะความรัก เพราะความเชื่อ The Moon เก้าถ้วย เพราะความรัก เพราะความเชื่อใจ เพราะอยากจะคิดว่าดีกับเขาให้โอกาสเขาอีกครั้งเนี่ย คิดว่าเขาจะเห็นสิ่งดีๆบ้าง จะเห็นคุณค่าที่เราทำบ้าง จะเห็นอาหารบ้านเรือน ความเป็นครอบครัว หัวใจเห็นจิตใจเราบ้าง สงสารกันหน่อยได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นไพ่สามดาบเก้าถ้วย The Moon ใบนี้บอกชาวราศีเมษท่านว่าคุณก็อยากจะบอกคนที่คุณรักแหละว่า ถ้าเกิดเจ็บเหมือนกับที่เราเจ็บ ถ้าเกิดเสียใจแล้วมาหาเราเนี่ย ช่วยสงสารกันหน่อยได้หรือเปล่า อย่าทำร้ายกันอีกเลย หยุดบอกเลิกกันสักทีนึง หยุดทำร้ายกันสักทีนึง นะครับ หยุดกลับมาทำร้ายกันสักทีนึง เพราะเราเจ็บจนพอแล้ว เพราะเราเสียใจจนไม่เหลือที่ว่างให้เขาทำร้ายอีกแล้ว เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาครับ ขึ้นมาว่า Four of Wands สี่ไม้เท้า ใครหลายคนอาจจะบอกว่าเราต้องใช้สมองเหรอทำไมต้องกลับไปให้เขาทำร้ายด้วย แต่ไพ่สี่ไม้เท้าเป็นอยู่ว่าหลายๆคนเนี่ยกลับไปเพราะบ้านครับ กลับไปเพราะแต่งงานกันก็มี กลับไปเพราะครอบครัวมีลูกด้วยกันก็มี เพราะฉะนั้นสี่ไม้เท้าเบอร์ Four of Wands เป็นว่าครั้งนึงเราเคยรักกัน ครั้งนึงเราเคยแต่งงาน ครั้งนึงเราเคยวางแผนอนาคต วางแผนชีวิต ครั้งนึงเราเคยวางแผนที่จะแต่งงานกันก็มี เพราะฉะนั้นไพ่สี่ไม้เท้าเป็นอยู่ว่าถ้าเกิดเราใช้สมองตัดสินใจเนี่ย เราคงเลิกไปแล้ว เราคงไม่แคร์ เราคงไม่กลับไปหรอก แต่เราใช้หัวใจไงครับ เราถึงให้โอกาสเขา แต่เพราะเราใช้หัวใจไงครับ เราถึงถูกเจ็บที่หัวใจอ่ะ ใช้สมองในการให้อภัยเขา แต่มันเจ็บตรงที่หัวใจทุกทีเลย เพราะฉะนั้นไพ่สามดาบหมายความว่ามันเจ็บตรงที่หัวใจที่เรายังรักเขาอยู่ มันเจ็บตรงที่หัวใจที่เราเหมือนกับ มันเป็นบ้าน มันเป็นความสุข มันเคยเป็นความสุขกันมาก่อน มันเคยเป็นครอบครัวเป็นสิ่งที่ดีๆต่อกันมาก่อน เพราะฉะนั้นที่คุณให้อภัยเขาทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เพราะคำว่ารักคำเดียว เพราะฉะนั้นขอทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษครับ ใครที่เลิกกันไปไม่เกินสี่เดือนนะครับ สามถึงสี่ เดือนนะครับ ไม่เกินหกเดือนนะ ขอตอบว่ายังจะกลับมาให้อภัยกันได้ ยังจะกลับมารักกันได้ ยังจะฟังให้โอกาสเขาได้นะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับ เป็นไพ่ขึ้นมาว่า The Magician นะครับ เป็นไพ่ของการแนะนำชาวราศีเมษในเดือนพฤศจิกายน แล้วก็การบอกด้วยว่าจะเป็นยังไงบ้าง แต่ไพ่ใบนี้ก่อน ขอย้อนมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษเลยว่าคนที่เขาทิ้งคุณไป คนที่เขานอกใจคุณไป เขาจะเจ็บนะครับ The Moon เขาจะเจ็บเข้าใจเหมือนกับที่คุณรู้สึก เขาจะรู้สึกเหมือนกับที่คุณรู้สึกเลย นะครับ เขาจะเข้าใจความเจ็บปวดของคุณ เพราะเขาจะไปเจ็บเหมือนกับที่คุณเจ็บนะครับ เหมือนกับ อี พี ที่แล้วผมดูให้นั่นแหละ เวรกรรมตามทันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาถึงจะกลับมาเข้าใจ เขาถึงจะกลับมาขอโอกาส เขาถึงจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณ เพราะถ้าเกิดใครเลิกไปเกินสี่เดือนถึงหกเดือน ผมแนะนำว่าควรให้โอกาสเขา แต่ถ้าเกิดเขานอกใจเราไปเกินสี่เดือนถึงหกเดือนเนี่ย นอกใจเราเกินหกเดือนนะกันนะครับ หรือปีนึงเนี่ย ไม่ควรละ ไม่ควรที่จะกลับไปเจ็บปวด ไม่ควรจะกลับไป สามดาบอีกไม่ควรจะกลับไปเหมือนกับหัวใจของเราไม่เหลือที่ว่างให้เขาทำลายแล้วอะหัวใจของเราไม่เหลือที่ว่างให้เขาทำร้ายหรือเราเจ็บปวดหรือเสียใจอีกแล้วอะลองถามตัวเองดูดีนะกันว่าคุณยังมีที่ว่างคุณเจ็บจนพอแล้วหรือยังคุณยังมีที่ว่างในหัวใจของคุณเนี่ยให้เขาเอาดาบทิ่มแทงอีกหรือเปล่าเห็นไหมครับมันเต็มไปหมดแล้วอะ เพราะฉะนั้นมาดูไพ่ของคนรักเดี๋ยวครับดูไพ่ของชาวราศีเมษในเดือนพฤศจิกายนแล้วก็การแนะนำดีกว่านะครับ ไพ่ Magician นะครับมาผมไพ่ Magician ใบนี้บอกชาวราศีเมษหลายท่านว่าคนรักของคุณเนี่ยเหมือนกับเขารู้นะว่าเขาต้องพูดยังไงเขารู้นะว่าเขาต้องทำยังไงเนี่ยคุณถึงจะเชื่อใจเขา เพราะฉะนั้น Magician ใบนี้บอกว่าคนรักของชาวราศีเมษเนี่ยเหมือนกับเขารู้อะเขารู้จักคุณดีอย่างเงี้ยว่าเขาต้องพูดยังไงเขาต้องทำยังไงเขาถึงจะได้หัวใจเราแต่พอเขาได้หัวใจเราแล้วพอเขาได้สิ่งที่เขาต้องการพอเขามีความสุขพอเขากลับมาเป็นครอบครัวพอเรารักเขาเป็นความสุขดีๆปุ๊บเนี่ยเขาก็อาจจะทำมันอีกเขาอาจจะสัญญากับเรากี่ครั้งแล้วผิดสัญญาเขาอาจจะเหมือนกับ บอกว่าจะไม่ทำอีกแต่ก็ทำเขาบอกว่าเขาจะไม่ทิ้งเราอีกก็ยังจะทำหรือเขาอาจจะเคยสัญญาว่าเขาจะไม่ทิ้งคุณไปไหนอาจจะบอกว่ารักคุณอยากจะแต่งงานอยากสร้างครอบครัวกับคุณนะครับแต่วันนี้กลับทิ้งคุณไปแต่วันนี้กลับทำร้ายจิตใจ เพราะฉะนั้นไพ่ The Moon กับ Magician ใบนี้ว่าคุณอาจจะไปรู้ความจริงบางอย่างที่เขาอาจจะผิดสัญญานะครับและคุณยังเชื่อมั่นในสัญญาเชื่อมั่นในคำพูดของเขาอยู่ ไพ่ใบนี้ก็เลยบอกชาวราศีเมษว่า เชื่อได้นะถ้ามันถึงระยะเวลาตามที่กำหนดแต่อย่าไปเชื่อคนที่เขาหลอกลวงคุณสามครั้งสี่ครั้งหรือหลอกคุณกี่ครั้งแล้วก็ยังเชื่อเขาอีกนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Two of Wands นะครับอัศวินถือดาบ Four of Wands นะครับแล้วก็ Magician ทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษในเดือนพฤศจิกายนเลยว่าคุณกำลังจะหลุดพ้นจากคนรักที่เขาทิ้งคุณไป นะครับและเจอความรักที่เข้ามาใหม่ที่เป็น Magician เข้ามากับอัศวินถือดาบ ขอทำนายว่าคุณอาจจะพบเจอผู้ชายต่างชาติผู้ชายที่เหมือนกับอายุทางไกลทางโซเชียลผิวขาวเด็กกว่าหรือคนที่มีความรู้ความสามารถคนที่เข้ามาดูแลคุณเข้ามารักษาเยียวยาคุณ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ชุดนี้ขอทำนายครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ชาวราศีเมษหลายท่านผมขอตอบเลยว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะหลุดพ้นจากความรักที่ถูกทิ้งความเจ็บปวดเสียใจที่เจ็บจนพอเพื่อเจอความรักที่ดีเข้ามาเยียวยาคุณแต่เกิดเลิกกันไปไม่เกินสอง หนึ่งปีถึงสองปีเนี่ยเลิกกันไปไม่เกินหกเดือนเนี่ยก็ตอบว่าคนรักคุณเนี่ยจะกลับมากลับมาแก้ไขมันได้อะจะกลับมาทำในสิ่งที่ถูกต้องได้จะกลับมาลองใจกันอีกครั้งหนึ่งได้ เพราะฉะนั้นไพ่ทั้งหมดทั้งมวลไพ่สีใบนี้ ชาวราศีเมษคุณอาจจะลองให้โอกาสคนที่คุณรักลองดูอีกครั้งหนึ่งลองเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งลอง restart กันใหม่อีกครั้งหนึ่งเริ่มต้นอีกทีได้ไหมถ้าเกิดเรายังรักกันถ้าเกิดยังเห็นสิ่งดีๆถ้าเกิดมันยังไม่เกินหกเดือนนะครับสี่เดือนถึงหกเดือน นะครับหรือปีนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ยังให้โอกาสแต่ความจริงไม่เกินหกเดือนนะการผมขอตอบแบบนี้แต่ถ้าเกิดเกินหกเดือนปุ๊บ คุณเจอความรักตัวใหม่เข้ามาในปีหน้าแน่นอนชาวราศีเมษ ก่อนวันเดือนปีเกิดคุณด้วยซ้ำทางโซเชียลทางไกลนะครับ ผิวขาวนะครับอาจจะเด็กกว่าหรือชาวต่างชาตินะครับคนที่มีความรู้ความสามารถที่จะเข้ามาดูแลเข้ามาปกป้องนะครับใส่ผ้าคลุมเห็นไหมครับใส่ผ้าคลุมหมดเลยเข้ามาอยากทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำสิ่งที่คุณวาดฝันไว้สิ่งที่คุณต้องการพบเจอผู้ชายในอุดมคติพบเจอความรักในอุดมคติพบเจอผู้หญิงในอุดมคติ ที่เข้ามาคิดอะไรทำเหมือนเหมือนกันคุณชอบกินข้าวชอบกินข้าวผัดหมูเขาก็ชอบกินข้าวผัดหมูเหมือนคุณชอบไปเที่ยวเขาเขาก็ชอบไปเที่ยวภูเขาชอบไปเที่ยวทะเลเขาก็ไปชอบไปเที่ยวทะเลกับคุณจะมีงานอดิเรกหรืออะไร คล้ายๆกันคุณจะเจอคนที่เขาเหมือนกับ คิดเหมือนเหมือนกันชอบเหมือนเหมือนกันทำเหมือนเหมือนกัน ดวงที่เหมือนกับสมพงษ์กันประมาณนั้นขอตอบแบบนี้นะสำหรับคนที่ เริ่มต้นความรักใหม่หรือเลิกกับใครเกินหกเดือนนะครับไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Six of Swords หรือไพ่ตำแหน่งที่เก้านะครับนี่ไพ่แนะนำอยู่แล้วเนาะผมก็พูดล่วงหน้าไปแล้วเพราะฉะนั้นไพ่ Six of Swords หรือไพ่หกดาบใบนี้ว่าคุณอาจจะพายเรืออยู่กลางมหาสมุทรเพื่อหาทางออกว่าเมื่อไหร่นะขึ้นฝั่งเมื่อไหร่นะคนรักของเราเนี่ยจะกลับมาขึ้นเรือจะกลับมาหาเราจะกลับมารับเราไปสักทีนึงทิ้งเราไว้กลางทางนานแล้วนะทิ้งเราไว้แบบนี้นานแล้วนะทิ้งเราทำไมใครหลายคนคงอยากจะถามเขาว่าทำไมเขาถึงทิ้งเราทำไมคนหนึ่งคนถึงทำร้ายจิตใจเราทั้งที่เราพายเรือมาตลอดทั้งที่เราทำเพื่อเขามาตลอดรักเขามาตลอด ไพ่หกดาบนี่คือคำตอบเลยครับใครเลิกไปเกินหกเดือนนั่นหมายความว่าคนคนนี้เขาไม่ได้ทำร้ายคุณมากพอ นะครับเดี๋ยวเขาก็ทำร้ายคุณอีกแต่ถ้าเกิดเขาเลิกกันไปคุณไม่เกินหกเดือนเนี่ยผมขอตอบเลยว่าคุณยังมองหาฝั่งได้อยู่คุณยังพายเรือต่อไปได้อยู่คุณยังเหมือนกับมองหาทางขึ้นฝั่งได้อยู่ เขาจะกลับมาขอตอบแบบนี้นะคุณก็ควรให้โอกาสเขา แม้ว่าจะเจ็บแม้ว่าจะเสียใจแม้ว่าจะเหมือนกับรู้สึกว่ามันก็ไม่ไหวแล้วอะแต่ไพ่ใบนี้ว่าขอให้คุณพยายามพายเรือแม้ว่าเรือมันกำลังจะจมแม้ว่าคุณกำลังจะร้องไห้ แม้ว่าคุณกำลังจะเจ็บปวดหรือเสียใจมากที่สุดก็ตามหรือรู้สึกว่าเหมือนกับทำอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ยไพ่ใบนี้ว่าพยายามพายเรือต่อไปอย่างน้อยมันก็จะต้องเจอฝั่งฝันแน่นอน เจอจุดหมายปลายทางอย่างแน่นอน ไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่บทสรุปความรักของชาวราศีเมษว่า Eight of Cups หรือไพ่แปดถ้วย ขอทำนายว่าความรักของชาวราศีเมษเนี่ยมีภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินไปหาดวงดาวเห็นไหมครับและเห็นไหมครับทิ้งถ้วยใบต่างๆนานาที่เขาเคยรักเคยแคร์มันน่ะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีเมษว่านี่คือบทสรุปความรักของคุณว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณแคร์เหมือนกับผู้หญิงคนนี้ที่เขาไปให้โอกาสคนที่เขารักไปให้โอกาสจนเขาเจ็บจนชินเจ็บจนพอเนี่ย นะครับให้โอกาสตั้งหลายครั้งสุดท้ายคุณจะปล่อยวางสุดท้ายคุณจะหลุดพ้นจากสิ่งที่คุณรักมากที่สุด คุณจะเฉยชากับสิ่งที่คุณเจ็บปวดสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณร้องไห้มากที่สุดนั่นเอง เพราะฉะนั้นขอทำนายดวงตาของชาวราศีเมษว่าคุณจะพบปลายทางคุณจะพบดวงดาวคุณจะพบเจอเส้นทางของคุณพบเจอความสุขของคุณพบเจอความหวังใหม่ๆ แล้วคุณจะหลุดพ้นไหมคุณจะหลุดพ้นจากมันเองแต่ใช้เวลานานหน่อยใช้เวลาทุกข์ทรมานใช้เวลาที่ทิ้งไว้กลางทางใช้เวลาที่ถูกทำร้ายจิตใจเจ็บปวดเสียใจ นานหน่อยทุกคืนคุณอาจจะร้องไห้นะครับทุกคืนคุณอาจจะร้องไห้หรือสามเดือนหกเดือนคุณอาจกำลังจะร้องไห้อยู่หรือพายเรืออยู่บนน้ำตาตัวเองอยู่ก็นั่นแหละหรือจมอยู่กับกองน้ำตาตัวเองอยู่นั่นแหละแต่คุณจะต้องหลุดพ้นและคุณจะเจอสิ่งที่มันสวยงามความหวังใหม่ๆสิ่งดีๆกำลังรอคอยคุณอยู่และคุณจะต้องหลุดพ้นแล้วก็ต้องเดินออกมาได้นั่นเองนะครับ ไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่คนรักของชาวราศีเมษนะครับมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างขอทำนายที่ไพ่แปดดาบก่อนเลยขอตอบว่าชาวราศีเมษท่านเนี่ยคนรักของชาวราศีเมษเขารู้นะว่าคุณเจ็บเขารู้นะเขาทำร้ายคุณน่ะแต่เขาอยากจะบอกคุณนะครับชาวราศีเมษว่าทนเจ็บหน่อยได้หรือเปล่าทนเสียใจกับเขาหน่อยได้หรือเปล่า กลับมาให้เขาทำร้ายอีกได้หรือเปล่าอย่าเพิ่งไปกับเขาได้ไหมอย่าเพิ่งเดินหนีไปได้หรือเปล่าแปดถ้วย อย่าเพิ่งเดินจากเขาไปได้ไหม รอเขาหน่อยได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นไพ่แปดดาบใบนี้บอกชาวราศีเมษว่าคนรักของชาวราศีเมษเนี่ยเขาเหมือนกับอยากให้คุณนะทนกับความเจ็บปวดทนกับความเสียใจอะทนกับเขาอดทนกับเขาหน่อยได้หรือเปล่ากับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณ นะครับกับสิ่งเขาทำผิดทำร้ายคุณ ไพ่ Devil ครับ ขอทำนายว่าคนรักของชาวราศีเมษเขาจะถูกทำร้ายเหมือนกับที่เขาทำไว้กับคุณ เพราะฉะนั้น Devil ใบนี้บอกว่าเป็นการที่เหมือนกับทำผิดศีลผิดธรรม ใครที่ทำบาปทำกรรมเอาไว้ก็จะถูกลงโทษ โดยการที่เหมือนกับซาตานมายื่นข้อเสนอเนี่ยแหละ เขาอาจจะไปหลงผิดเลือกคนผิดทำร้ายคุณทิ้งคุณไป แต่เขาก็จะไปเจ็บปวดเสียใจกับสิ่งที่เขาไปหลงผิด อาจจะโดนหลอกเรื่องเงิน อาจจะโดนหลอกเรื่องความรัก อาจจะถูกทำให้เจ็บปวด นะครับ ไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า The Fool ขอทำนายว่าคนรักของชาวราศีเมษเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้นะครับ หรืออาจจะเป็นคนที่เหมือนกับชอบนอกใจชอบเจ้าชู้ หรือว่าคนที่เหมือนกับ เวลาเจอสิ่งดีๆเวลาหลงคนอื่นเนี่ยก็จะเหมือนกับทิ้งเราไปเลย ไม่แคร์เราเลยทำร้ายจิตใจเราเลย นะครับ แต่เวลาเหมือนกับพอถูกทำร้ายมาบ้างเนี่ย ก็เหมือนกับอยากให้เราทนอยากให้เรารอ อยากจะเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Knight of Wands อยากจะขี่ไม้เท้ามาหาเรา เพราะฉะนั้นอัศวินถือไม้เท้าใบนี้บอกชาวราศีเมษหลายท่านว่าคนรักเขาทำร้ายคุณเนี่ย เขาเจ็บปวดเขาจะเจ็บปวดเขาจะเสียใจเขาจะถูกเวรกรรมทำร้ายเขาเพราะความผิดศีลผิดธรรมเพราะความบาปเพราะความไม่ดีของเขานั่นแหละนะครับ และอัศวินถือไม้เท้าหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีปัญหา เขาจะวิ่งมาหาคุณ เขาจะขี่มาหากวาด ขี่ไม้กวาดอันเนี้ย เดินมาหาคุณลอยมาหาคุณเหาะมาหาคุณทันที เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาครับไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีเมษหลายท่านว่า Feeling ไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าตกอยู่ในเหวอะตกอยู่ความเจ็บปวด ตกอยู่ความรักที่มันเสียใจ ตกอยู่ในฤดูอกหักเนี่ย นะครับ ตกเหวแบบเนี้ยไพ่ใบนี้บอกว่าพยายามเปลี่ยนตัวเองซะเปลี่ยนความเป็นทุกข์เปลี่ยนความเสียใจเนี่ย มาเป็นพลังให้เรารู้สึกว่าเราปล่อยวางความรักนี้ไป นะครับ ไปเจอคนที่อยากจะมีหัวใจเหมือนเหมือนกัน ไปเจออะไรที่มันมีดีกว่า เมื่อรู้ว่าเจ็บ เมื่อรู้ว่าตกหลุม เมื่อรู้ว่าเสียใจ เมื่อรู้ร้องไห้ เมื่อรู้ว่าถูกทำร้ายจิตใจเนี่ย ตกหลุมแบบนี้ก็ปีนขึ้นมาสิ ไม่มีใครเขาทำร้ายคุณหรอก ไม่มีใครเขาขังคุณไว้ในหลุมนี้หรอก นอกจากคุณจะกลบฝังตัวเอง เพราะฉะนั้นไพ่เป็นว่าเมื่อคุณตกต่ำแล้วเนี่ย คุณก็ต้องขึ้นบนเหมือนกัน คุณตกต่ำแบบนี้ได้ไม่นานหรอก แค่อยากบอกคุณแค่นี้แหละว่า คุณอาจจะร้องไห้ วันนี้คุณอาจจะผิดหวัง วันนี้คุณอาจจะตกต่ำ แต่วันใดวันหนึ่งอาจจะไม่ใช่วันนี้ อาจจะไม่ใช่พรุ่งนี้ แต่วันใดวันหนึ่งคุณจะต้องบินขึ้นสูง คุณจะต้องปีนขึ้นมาด้วยความแข็งแกร่ง และเจอความรักที่ดีขึ้นกว่าเดิม นั่นเอง ก็ขอบคุณชาวราศีเมษทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผม และใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ